สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเกม BlackDesert นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็สืบเนื่องมาจากคลิป ที่เป็นของดอลินมอกิมนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ในการถอดอัญมณี ผมพูดไปว่าจะพาทุกคนนะครับไป ทำไอ้เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้กันนะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันเสียเงินนะครับ ต้องเสียเงินในการซื้อ แต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่เสียเงินแล้วนะ ปัจจุบันนี้ไม่เสียเงินแล้ว สามารถมี quest ในการทำได้อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า คือหลังจากทำแล้วเนี่ย ผมไม่ชัวร์ว่า มันต้องอิง quest ต่อไหมหรือว่ามันสามารถทำเองได้เลยนะครับ อันนี้คือความไม่ชัวร์ของผมนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะแค่ ทำให้รู้แล้วก็คือทำเองได้เลยนะครับ คิดว่าอย่างนั้นเนาะแต่ว่า quest เนี้ยมันต้องรับ quest ก่อนนะ มันต้องรับ quest ก่อน ซึ่ง quest นี้นะครับ อยู่ที่เมืองไฮเดลอ่ะ quest นี้จะทำยังไงจะเป็นยังไงนะครับ ไปรับชมกันเลยครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนมาที่ไฮเดลนะ แล้วก็มาหา NPC ที่ชื่อว่าเทคโทนนะครับช่างตีเหล็กเทคโทนนะ ต้องมาในช่วงเวลาที่เขาไม่ไปพักด้วยนะ ผมจำเวลาพักเขาไม่ได้นะครับ แต่ว่าช่วงดึกๆนี่แหละ มันจะมีช่วงที่เขาไปพัก ฉะนั้นก็ต้องรีบหน่อยนะครับ กด quest เลยนะ จะมี quest หลายอย่างเลยนะครับ ถ้าเกิดบางคนไม่เคยทำนะ แต่จะมี quest อันนี้ขึ้นมาครับ อุปกรณ์สกัดอัญมณีและแท็กโทนนะ quest นี้จะทำได้หลังจากเลเวล 50 ขึ้นไป แต่ว่าเงื่อนไขอื่นไม่แน่ใจนะครับ แต่เงื่อนไขหลักๆที่รู้ก็คือเลเวล 50 ขึ้นไป เขาก็จะคุยเรื่อง นู่นนี่นั่นไปนะครับ เขาจะพูดถึงอุปกรณ์สกัดอัญมณีเห็นไหมนี่เราก็จะได้ความรู้อุปกรณ์สกัดอัญมณีมานะครับ หลังจากทำ quest อันนี้เสร็จ อ่ะเราก็รับมา quest เขานะครับง่ายมากๆเลย เพียงแค่ส่งมอบสะเก็ดแห่งเวทมนต์แล้วก็ผลึกเหล็กบริสุทธิ์ 100 อันเท่านั้นเองนะครับ ส่งให้เขาก็จะได้รับ item แล้วก็ได้รับความรู้มานะไม่ยากไม่ยาก เอาละครับ หลังจากเรารู้แล้วนะครับว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะ ก็จะมีในส่วนผลึก เหล็กบริสุทธิ์ใช่ไหมครับ แล้วก็ผลึกเวทมนต์นะ ในส่วนของผลึกเหล็กนะครับ ผลึกเหล็กนะ เราก็พิมพ์ในคู่มือการผลิตได้เลยนะครับ นี่ผลึกเหล็กบริสุทธิ์ จะเห็นว่าใช้แท่งเหล็กนะครับ3อันแล้วก็วัตถุละลายโลหะ 2 อันในการหลอมนะครับ เพื่อที่จะได้ผลึกเหล็กบริสุทธิ์ แต่ก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์ที่เป็นชื่อว่าคาลิสนะครับ อุปกรณ์ที่เป็นอย่างเงี้ย พวกคาลิส โอรอส เทโอสนะครับ หลาย ๆ อย่างตรงนี้นะครับ สามารถหลอมแล้วได้ผลึกเหล็กบริสุทธิ์ในอัตราการสุ่มนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าสุ่มเท่าไหร่หลอมเท่าไหร่ถึงจะได้นะครับ บางทีอาจจะหลอม 2 อันได้เลยก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ได้มาเยอะนะ ก็ต้องเก็บสะสมไปเรื่อย ๆ นะครับ เพื่อให้ได้ผลึกเหล็กบริสุทธิ์เยอะ ๆ นะ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้พอเราหลอมออกมานะครับ ผมจะใช้สูตรนี้ง่าย ๆ ก็คือแท่งเหล็กแล้วก็วัตถุละลายโลหะนะครับนะ แท่งเหล็กแล้วก็วัตถุละลายโลหะ แต่ว่า การที่คุณจะทำเจ้าตัวนี้ได้นะครับผลึกเหล็กบริสุทธิ์คุณจะต้อง ทำ quest ที่เป็นเรื่องของการเพิ่มขั้นตัวเองนะครับเพิ่มขั้นตัวเองซึ่ง ผมรู้สึกว่าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการเพิ่มขั้นไว้ สามารถไปหาดูได้นะครับก็ ทีนี้พอ เรารู้แล้วว่าทำอย่างนี้นะครับเราก็ไปหาแท่งเหล็กมาแท่งเหล็กก็ใช้การ ชิ้นส่วนเหล็กละลายนะครับ10อันหลอมขึ้นมานะเราเอาแร่เหล็กเนี่ยมาหลอมให้กลายเป็นชิ้นส่วนเหล็กละลายนะครับจากนั้นก็เอาชิ้นส่วนเหล็กละลายนะครับหลอมให้กลายเป็นแท่งเหล็ก ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะก็จะเห็นอยู่ว่ามันสามารถนำมาทำได้นะครับสามารถนำมาทำได้ส่วนวัตถุละลายโลหะ วัตถุละลายโลหะนะครับใช้น้ำยาเคมีสายหินหยาบแล้วก็ชิ้นส่วนเหล็กละลายแล้วก็ร่องรอยความโหดเหี้ยมนะแปรธาตุขึ้นมาให้กลายเป็นวัตถุเหล็กละลาย จากนั้นเราเอามาหลอมกันนะครับเอา2อย่างนี้มาหลอมกันโดยสูตรก็คือแท่งเหล็ก3แล้วก็วัตถุละลายโลหะ2นะทำตามสูตรเขาเลยครับ เรียบร้อยนะครับมันก็จะได้ออกมาเป็น1ชิ้นประมาณนี้นะก็จะได้ออกมาเป็น1ชิ้นประมาณนี้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ามีโอกาสได้มากกว่านี้ไหมอาจจะได้เป็น2ชิ้น3ชิ้นอะไรเงี้ยผมไม่ชัวร์นะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเท่าที่ทราบเนี่ยส่วนใหญ่มันจะออกมา1ชิ้นเป็นหลักนะออกมา1ชิ้นเป็นหลัก จบเรียบร้อยกับตัวนี้นะครับตัวผลึกเหล็กบริสุทธิ์ต่อไปเป็นในส่วนของสะเก็ดแห่งเวทมนต์นะตัวนี้นะสะเก็ดแห่งเวทมนต์นะครับเราต้องหาให้เขา10อันโดยสะเก็ดแห่งเวทมนต์เนี่ยต้องใช้ อัญมณีที่เขียนว่าดำนะครับอัญมณีเวทดำสีเหลืองนะผมก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ผมใช้นี่นะครับอัญมณีเวทมนต์ดำจู่โจมอันนี้นะซึ่งราคาเนี่ยมันอยู่ประมาณ2ล้าน3ล้านนะครับซึ่งแพงอยู่นะช่วงนี้แบบแพงมากๆเลยตั้งแต่ แพงมาได้สักพักแล้วนะครับราคาตอนนี้น่าจะตายตัวแล้วล่ะอยู่ที่ราคาเรทประมาณนี้ฉะนั้นใคร ซื้อตุนไว้ก็ดีนะครับหรือไปฟาร์มก็ได้อัญมณีเวทมนต์ดำที่ดีที่สุดที่ drop แล้วดีที่สุดนะครับคือแบบ drop เยอะที่สุดเนี่ยเท่าที่คุยมาส่วนใหญ่จะอยู่ที่เซนทอร์นะครับอยู่แถวเซนทอร์เนาะจะ drop บ่อยมาก อ่ะผมก็เอาอันนี้มาแปรรูปนะครับ อ่ะเอาล่ะครับก็ ผมหลอมไปพอสมควรนะจริงๆตอนแรกผมกะว่าผมจะใช้ของเก่านะครับผมมีของเก่าอยู่เนาะผมก็กะว่าเดี๋ยวผมจะใช้ของเก่ามาผสมนะครับแต่ผมเพิ่งมาสังเกตว่า quest เนี่ยมันให้การผลิตด้วยคือคุณต้องผลิตสะเก็ดแห่งเวทมนต์ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ผมผลิตมาแล้ว6อัน คือ 6 อันเนี่ยมันมาจากการที่มีโชคนะครับ คือได้แบบว่าบางทีมันโผล่ขึ้นมา2เนี่ยเห็นปะ ผมแบบโผล่ขึ้นมา2เนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโชคดี ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะต้องเพิ่มอีก4นะฮะ อาจจะต้องไปเพิ่มอีก4ซะหน่อยหนึ่ง แล้วก็คุณผู้ชมครับ เพิ่มเติมเกี่ยวกับอัญมณีเวทมนต์ดำนะครับ อัญมณีเวทมนต์ดำเนี่ยมันจะมีพวกที่เป็นสีนี้ด้วยนะ ที่เป็นอาดิสฮาเฟียอะไรเงี้ยนะครับ ไอ้เจ้าพวกนี้นะมันเป็นแบบ33ล้านอย่าเอามาใช้นะครับ อย่าเอามาหลอมนะ ไม่ แพงมาก ไม่ได้ประโยชน์นะครับ ไม่ได้ประโยชน์เนาะ ไม่ต้องเอามา ถ้าเอามาก็เอาแค่มันเขียนอย่างนี้นะครับ พวกอัญมณีเวทมนต์ดำนรกสวรรค์อะไรเงี้ยนะครับ ราคาประมาณเนี้ย3ล้าน 3ล้านกว่าๆประมาณนี้นะ ก็ไปเอาพวกนี้มาใช้หลอมแล้วกันนะ ไปเอาพวกนี้มาใช้หลอมแล้วกัน จริงๆมันจะมีอีกเยอะนะครับ เนี่ยเวทมนต์ดำยังมีอีกเยอะนะครับ พวกนี้ก็ไปลองไปหาดูว่ามัน drop ที่ไหนได้บ้างนะครับ แต่ว่าถ้าผมแนะนำที่ผมทราบแล้วดีที่สุดเนี่ย ส่วนใหญ่จะอยู่ในโซนของ เซนทอร์นะครับ ก็เราสามารถลงทุนได้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการเนาะ เราก็ซื้อมาตุนไว้ก่อนก็ได้นะครับ สัก10ก้อน 20ก้อนนะ 10ก้อนก็30กว่าล้านนะครับ 20ก้อนก็60กว่าล้าน ก็ลงทุนไว้สักหน่อยก็ได้นะ ถ้ามีกระตังนะครับ ทีนี้ในส่วนของผลึกเหล็ก นะครับ ผลึกเหล็กบริสุทธิ์เนี่ย ถ้าเรา จะซื้อนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 1,200 ชิ้นนะครับ เราจะซื้อสัก100ชิ้นนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ระบุว่าต้องทำเนาะ เราซื้อมา100ชิ้นเนี่ย ก็ใช้เงินประมาณ30กว่าล้านนะครับ ใช้เงินแค่ประมาณ30กว่าล้านก็สามารถซื้ออุปกรณ์ตัวที่เป็นผลึกเหล็กบริสุทธิ์มาส่ง quest ได้แล้วนะ คุณก็สามารถซื้อได้ ถ้าเกิดไม่ได้ทำอย่างผมเนาะ ไม่ได้เอาเหล็กมาผสมกับวัตถุดิบละลายโลหะอะไรเงี้ย ไม่ได้มานั่งทำขนาดนั้นนะครับ ก็สามารถซื้อตรงนี้มาทำได้เลย ประมาณนี้นะครับ หลังจากเราได้ของมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผลึกสะเก็ดนะ สะเก็ดแห่งเวทมนต์นะครับ ได้10อันแล้วนะครับ quest ตรงนี้ก็จะเสร็จนะ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปส่งมอบนะครับ ส่งมอบสะเก็ดแห่งเวทมนต์10อัน แล้วก็ผลึกเหล็กบริสุทธิ์100อันให้กับแท็กโทนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย อ้าว แท็กโทนไม่อยู่ นี่เห็นไหมครับ ที่ผมบอกว่าช่วงดึกๆอย่างเงี้ย แท็กโทนจะไม่อยู่นะ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามนะครับ ตีสามห้าสิบสองนาทีเราจะดูได้ว่าขณะนี้ NPC ตัวนี้ไม่อยู่นะครับ โปรดกลับมาเยี่ยมเยียนอีกครั้งเวลาตีห้า ถึง7โมงเช้าตามเวลามาตรฐานของเกมนะครับ ก็ เขาจะโผล่มาอีกทีก็คือช่วงตีห้ามั้ง หรือไม่ก็7โมงเช้า ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าอันนี้เวลาเนี่ยน่าจะผิด เพราะว่าตอนนี้ตีสาม นะครับ ตอนนี้ตีสามเขายังไม่โผล่นะ ดังนั้นมีความเป็นไปได้ว่าเดี๋ยวเขาจะโผล่มาในตอนที่7โมงเช้านะครับ ผมตีประมาณว่า7โมงเช้าแต่ไม่แน่ตีห้าเขาอาจจะโผล่แล้วก็ได้นะตีห้าเขาอาจจะโผล่แล้วก็ได้เดี๋ยวมารอดูกันนะครับเอาละครับตอนนี้เป็นเวลาตีห้าครึ่งแล้วนะครับแท็กโทนมาพอดีเลย นี่แท็กโทนมายืนหลอมเหล็กอีกแล้วนะครับปั๊บเราก็ส่งของให้เขานะครับส่งมอบสะเก็ดแห่งเวทมนต์ไป นี่ส่งไปแล้วเรียบร้อยจากนั้นก็ส่งใน ผลึกเหล็กบริสุทธิ์ให้ไปนะครับ100อัน เรียบร้อยครับเขาบอกว่ายอดเยี่ยมจริงช่างเป็นนักผจญภัยที่หาเจอได้ยาก แต่ท่านเจ้าเมืองก็ไม่ได้เชื่อท่านเสียทีเดียวข้าแท็กโทนนั้นยังคงตอบแทนอยู่เสมอ หากให้ข้าเป็นคนสกัดอัญมณีข้าก็จะสกัดให้ดี แม้และไม่ทำลายอัญมณีที่ติดตั้งกับอุปกรณ์นะครับเราก็จะได้อุปกรณ์สกัดอัญมณีมาแล้วก็ได้ ความรู้ในการสกัดอัญมณีนะครับความรู้อุปกรณ์สกัดอัญมณีเรียบร้อยนะ ทีนี้ quest ตรงนี้ก็จะไม่มีแล้วนะครับพอ quest ไม่มีแล้วคำถามต่อมาคืออ้าวเราได้ครั้งเดียวหรือเปล่านะครับเราได้ครั้งเดียวหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าไม่น่าใช่นะคิดว่าไม่น่าใช่ผมได้เตรียมเดี๋ยวผมเตรียมของเพิ่มนะครับโดยใช้สูตรเหมือนเดิมนะ คราวนี้จะใช้สูตรเหมือนเดิมนะครับเอาละนะครับหลังจากเราส่งให้กับแท็กโทนไปเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วเราก็ได้ item มาใช่ไหมผมก็ไปเตรียมของมาให้มันสามารถส่งได้อีกนะครับแต่ทีเนี้ยเราไม่ได้จะส่งให้กับแท็กโทนนะคือแท็กโทนเขาให้เราทำครั้งเดียวนะครับ quest นี้ทำได้ครั้งเดียวเนาะ1ตระกูลทำได้ครั้งเดียวแล้วเราก็จะได้ไอ้เจ้าอุปกรณ์สกัดอัญมณีกับความรู้มาใช่ไหมที่เราได้มาทีนี้ผมก็เลยอ้าวแล้วถ้าเกิดสมมุติเราอยากได้อีกล่ะเราอยากทำอีกนะครับ ผมใช้เงื่อนไขเดิมเลยก็คือ ผลึกเหล็กบริสุทธิ์100อันแล้วก็สะเก็ดแห่งเวทมนต์นะครับสะเก็ดแห่งเวทมนต์10อัน จะทำอะไรจะทำยังไงนะครับเราก็ชี้ไปเนี่ยที่อุปกรณ์ไม่บอกอะไรเลยใช่ป่ะ อุปกรณ์ไม่บอกอะไรเลยว่าจะทำยังไงนะครับผมก็ลองไปหาข้อมูลนะได้ข้อมูลมาว่าให้เราใช้แปรธาตุอย่างง่ายนะครับกดตัว L เนาะแล้วก็แปรธาตุอย่างง่ายจากนั้นเอาผลึกเหล็กใส่เข้าไปครับแล้วก็สะเก็ดแห่งเวทมนต์ใส่เข้าไปเท่านี้นะใส่เข้าไปเท่านี้นะครับแล้วกดเริ่มต้นเลย เขาจะเขย่าของเขาไปเรื่อยๆซึ่ง ผมไม่รู้ว่าได้ไหมนะอันนี้ผมไม่รู้ว่าได้ไหมแล้วก็ข้อมูลผมผิดหรือถูกยังไง เอาได้เฉยนะได้อุปกรณ์สกัดอัญมณีเฉยนะครับเขย่า <laughs> ผลึกเหล็กกับสะเก็ดแห่งเวทมนต์กลายเป็นค้อนตอก อัญมณีเฉยเลยเว้ย ทำไมไม่ใช่เป็นการหลอมอ่ะควรจะเป็นการหลอมไหมหรือว่าควรจะเป็นการผลิตด้วยตัว L อย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับแต่ว่าโอเคในที่สุดก็ได้มานะในที่สุดก็ได้มาอุปกรณ์สกัดอัญมณีนะครับตัวนี้นะตัวนี้เอาไว้สกัดอัญมณีออกมานะครับเอาไว้สกัดอัญมณีออกมาซึ่งจะทำให้อัญมณีคุณไม่หายไปเวลาคุณจะโยกย้ายอุปกรณ์หรือว่าจะเปลี่ยนอุปกรณ์ให้กับตัวละคร อื่นนะคือเหมือนว่าสลับอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถดึงอัญมณีออกมาได้สามารถดึงอัญมณีออกมาได้อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันนะผมอยากจะดึงไอ้เจ้า อัญมณีภูตดำออกมานะครับที่ได้จำนวน HP 100 แล้วก็พลังโจมตี ทั้งหมด5เนี่ยจะเอาออกมานะอยากจะดึงออกมาถ้าผมใช้นะครับเกมนี้เขามีสกัดอยู่2แบบนะเขาดึงอัญมณีอยู่2แบบ หนึ่งก็คือกดภูตดำขึ้นมาแล้วกดติดตั้งอัญมณี นะอันนี้คือการติดตั้งอัญมณีนะครับถ้าเรามีอัญมณีเราจะสามารถสวมใส่ได้นี่เรามีอัญมณีตรงกับอาวุธเนี่ยก็จะสามารถสวมใส่ได้ทีเนี้ยถ้าผมกดอย่างเงี้ยแล้วผมกดคลิกขวาตรงนี้เลยนะครับมันจะมีเห็นว่าลบเนี่ยถ้าผมกดคลิกขวาตรงนี้เลยคือการถอน ออกก็จริงนะครับแต่หายไปเลยอัญมณีภูตดำตัวนี้จะหายไปเลยนะ นะครับอันนี้คือวิธีการ ถอนอัญมณีแบบที่1นะถอนที่ไหนก็ได้แต่ใช้การเรียกภูตดำขึ้นมาแต่ถอนแบบนี้หายแน่นอนนะครับไม่ว่าจะ อัญมณีอะไรก็ตามอย่างเช่นอันนี้ไม่มีอัญมณีอันนี้ไม่มีอัญมณี ทำให้ดูเลยไหม ผมว่าทำให้ดูไปเลย ง่ายๆจะได้เห็นภาพนะครับเผื่อบางคนไม่เห็นภาพ ทีนี้แหละเห็นภาพแน่ๆนะครับผมมีขวานนักรบ ขวานนักรบดวงดาวรัตติกาลใช่ไหมผมเอาอัญมณีนะครับโบราณฮาดิสนะโบราณอาดิสใส่เข้าไปนะครับปั๊บกดใส่อย่างนี้เลยนะ นี่คือกดใส่นะครับปั๊บเข้าไปเห็นป่ะก็จะอยู่ใน ขวานและนะครับอยู่ในขวานและทีเนี้ยผมอยากจะถอด อัญมณีนี้ออก ผมดันใช้ภูตดำมาถอดนะครับผมเอาภูตดำมาถอดแล้วกดคลิกขวา ปึ๊บ อัญมณีหายเลยนะครับ อัญมณีหายไปเลยนะเนี่ยคุณจะดูได้ช่องผมมันมีไม่เยอะหรอกนะครับคุณจะดูได้ว่าอัญมณีไม่มีนะอัญมณีไม่มีหายไปแล้วนะครับหายไปแล้วเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าผมอยากจะถอดอย่างที่ผมบอกไปผมจะถอดอัญมณีภูตดำออกนะแล้วก็จะใส่อัญมณีใหม่เข้าไปผมให้เดินไปหาช่างตีเหล็กนะครับประจำเมืองต่างๆคุยกับเขานะคุยกับเขาจะมีคำว่าสกัดตรงนี้นะครับจะมีคำว่าสกัดตรงนี้ให้คุณใช้ไอตัวสกัดตรงนี้นะครับกดเข้าไปจะมีให้เลือกมากมายเลยสกัดหินดำสกัด หินคาพาสกัดอัญมณีสกัดเครื่องแต่งกายอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้เรากดสกัดอัญมณีนะกดสกัดอัญมณีและใส่ไอเทมที่เราต้องการสกัดลงไปเช่นอย่างนี้นะครับโล่คูทุม นะผมมีโล่คูทุมแล้วผมอย่างที่ผมบอกผมจะเอาไอ้เจ้าตัวนี้ออกทีนี้นะครับทีนี้ถ้าคุณจะสกัด นะถ้าคุณจะสกัด แล้วคุณไม่มีค้อน คุณไม่มีค้อนคุณกดสกัดไม่ได้นะครับเห็นปะจะกดสกัดไม่ได้นะครับ กดคลิกขวาก็ไม่ได้นะกดอะไรไม่ได้เลยคุณต้องมีค้อนนะครับหรือน้ำบริสุทธิ์ของภูตดำซึ่งน้ำบริสุทธิ์ของภูตดำซื้อได้ในร้านค้าเพร์ลนะในสินค้าเพร์ลแต่คุณสามารถใช้อุปกรณ์สกัดอัญมณีได้นะครับที่เป็นค้อนตัวนี้นะที่เราทำมากดใส่เข้าไปนะครับตรงนี้ตอนนี้เราจะสามารถกดสกัดได้แล้วเห็นปะ นะครับเราจะสามารถกดสกัดได้แล้วผมสกัดอันนี้ออกเนี่ยผมจะสกัดไออัญมณีภูตดำตรงนี้ออกนะครับปั๊บ ปึ๊บ สกัดเรียบร้อยนะครับนี่คือสกัดเรียบร้อยแล้วนะค้อนผมหายไปแล้วก็อัญมณีหายไปแล้วใช่ไหมเราก็สามารถเข้ามาดู อัญมณีได้นะครับนี่คุณจะเห็นว่าอัญมณีผมปรากฏขึ้นตรงนี้แหละ นะครับอัญมณีปรากฏขึ้นตรงนี้ทีนี้เวลาจะใส่ก็ภูตดำครับเรียกภูตดำมา บอกว่าใส่อุปกรณ์นะครับก็กดติดตั้งอัญมณีไปปุ๊บกดโล่ครูทุมกดอัญมณี ผมจะใส่อัญมณีวิญญาณปลุกพลังอันนี้แหละนะเราได้เลือดอีก50นะครับอันนี้มันเลือดแค่100เองเราจะเอาเลือด50นะครับผมก็ กดใส่เข้าไป ปุ๊บนี่เรียบร้อยเห็นไหมเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้ว นะฉะนั้นเวลาผมอยากถอดอีกผมก็มาคุยกับแท็กโทนหรือว่ามาคุยกับช่างตีเหล็กประจำเมืองต่างๆเขาจะมีคำสั่งให้สกัด ทุกตัวนะครับเขามีคำสั่งให้สกัดทุกตัว ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นความรู้นะเป็นความรู้คือเราไม่จำเป็นต้องเสียเงินเพื่อที่จะสกัดอัญมณีอีกแล้วนะครับก็ต้องเข้าใจเนาะเราไม่จำเป็นต้องเสียเงินเข้าไปเพื่อจะซื้อการสกัดอัญมณี ทุกที่เนี่ยเราจะต้องเสียเงินมาซื้อไง นะครับอย่างเงี้ยน้ำบริสุทธิ์ภูตดำอย่างเงี้ยนะครับน้ำบริสุทธิ์ภูตดำเงี้ย50 บาท ชิ้นละ50นะแต่ว่าอันนี้มันเป็นโปรโมชั่นนะครับ1+1ก็เลยเป็น50 บาทเราได้2อันฉะนั้นใครจะซื้อก็ซื้อนะครับ50 บาทนะใครจะซื้อก็ซื้อก็คุ้มค่าอยู่นะเพราะว่ามันเป็นแพ็คเนาะตอนนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะอ่ะโอเคก็ คลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับถ้ายังไงรบกวนขอความกรุณากดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับกดติดตาม I-like-a-cat ให้ด้วยนะครับทั้งในเพจแล้วก็ใน YouTube ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า